สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงตะวันเทคโนโลยี Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับ เรื่องกำลังไฟฟ้าหรือ power นะครับ กำลังไฟฟ้า คือพลังงานไฟฟ้าที่อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ในเวลา หนึ่ง วินาที มีหน่วยเป็นวัตต์หรือจูลต่อวินาทีนะครับ กำลังไฟฟ้าหรือ P คือพลังงานไฟฟ้าจูลต่อวินาที หรือเกิด จากผลคูณของแรงดันไฟฟ้ากับกระแสนะครับ แรงดันไฟฟ้าก็คือ V นะครับ กระแสก็คือ I นะครับ เมื่อ P คือกำลังไฟฟ้าหน่วยเป็นวัตต์หรือจูลต่อวินาที V หน่วยเป็นแรงดันไฟฟ้าหรือโวลต์นะครับ และ I ก็คือกระแสไฟฟ้าหน่วยเป็นแอมแปร์นะครับ ถ้าเราจะวาดเป็นรูปสามเหลี่ยมก็คือตามรูปนี้นะครับ P V I นะครับ ถ้าเราต้องการทราบ P นะครับ เราก็ปิดที่ตัว P นะครับ P เท่ากับ V คูณ I นะครับ ถ้าเราต้องการทราบอะไรเราก็ปิดตัวนั้นนะครับ อย่างเช่นเราต้องการ ทราบ I นะครับ ก็ปิด I I เท่ากับ P ส่วน V หรือต้องการทราบ V เท่ากับ P ส่วน I นะครับ ก็คือเราสามารถแทนค่าจากสามเหลี่ยมนี้ได้เลยนะครับ กำลังไฟฟ้านะครับ เราจะมาทดลองกันนะครับ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับกำลังไฟฟ้ากันนะครับ โดยลักษณะการเชื่อมต่อวงจรดังรูปนะครับ แบตเตอรี่ บี หนึ่ง นะครับ แบตเตอรี่ เก้า โวลต์ต่อเข้ากับความต้านทาน อาร์ หนึ่ง นะครับ โดยครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งดังรูป A นะครับ ก็คือความต้านทาน หนึ่ง เค โอห์ม ดังรูป B ความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์ม และดังรูป C ความต้านทาน สิบ โอห์ม นะครับ โดยมีขั้นตอนการทดลองดังนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือต่อวงจรดังรูปนะครับ สอง ต่อแบตเตอรี่ บี หนึ่ง เข้าวงจร สาม ใช้ปลายนิ้วแตะ อาร์ หนึ่ง ที่ A ก่อนนะครับ ก็คือใช้นิ้วแตะสัมผัสที่ความต้านทาน A นะครับ ก็คือ หนึ่ง เค โอห์ม ร้อนหรือไม่นะครับ สังเกตนะครับ โดย โดย โดยความรู้สึกที่นิ้วเรานะครับว่าร้อนหรือไม่นะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนดังรูป B นะครับ ก็คือเปลี่ยนจาก หนึ่ง เค เปลี่ยนเป็นความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์มนะครับ แล้วก็ แตะที่ อาร์ หนึ่ง ร้อนหรือไม่นะครับ ลำดับสุดท้ายก็คือเปลี่ยนความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์มออกเปลี่ยนเป็นดังรูป C นะครับ ก็คือความต้านทาน สิบ โอห์ม แล้วก็ใช้นิ้วแตะที่ อาร์ หนึ่ง สังเกตดูว่า R ร้อนหรือไม่นะครับ แล้วก็สรุปผลการทดลองที่ได้จากการทดลองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเชื่อมต่อกับวงจรจริงบนแผงโฟโต้บอร์ดนะครับ เรามาดูการเชื่อมต่อดังวงจรจริงนะครับบนแผงโฟโต้บอร์ดนะครับ อาร์ หนึ่ง ความต้านทาน หนึ่ง เค โอห์มนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ น้ำตาลดำแดง อาร์ สอง ความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์ม น้ำตาลดำน้ำตาล ดังรูป C นะครับ อันนี้ดังรูป B ดังรูป C ก็คือความต้านทาน สิบ โอห์ม ก็คือน้ำตาลดำๆนะครับ ทั้งสามตัวปลายขาอุปกรณ์นะครับ ก็คือจะเชื่อมถึงกันหมดนะครับ แล้วก็ต่อ jumper ครบวงจรที่ขั้วลบนะครับของแบตเตอรี่ถ่านไฟฉายนะครับ ตอนนี้ไฟบวกผมลอยไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองที่ขั้นตอนที่สามก่อนนะครับ โดยป้อนไฟไปที่ความต้านทาน อาร์ หนึ่ง นะครับ ที่ความต้านทาน หนึ่ง เค โอห์ม ใช้นิ้วสัมผัสนะครับ ไม่รู้สึกว่าร้อนนะครับ ปกติอุ่นๆนะครับ ทำงานปกติอุ่นๆนะครับ แล้วเราก็ปลดสาย jumper นะครับ เรามาป้อนไฟเข้าที่ความต้านทานรูป B นะครับ คือความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์ม เราก็ใช้นิ้วแตะนะครับ เพราะว่าร้อนกว่า อาร์ หนึ่ง นะครับ ที่เป็นรูป A นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย โอห์ม ร้อนกว่า หนึ่ง เค โอห์ม นะครับ ทีนี้เราปลดนะครับ แล้วเรามาเสียบที่รูป C นะครับ ความต้านทาน สิบ โอห์ม เพราะว่าร้อนร้อนมากเลยนะครับ ร้อนมากเลยนะครับ พบว่าความต้านทาน อาร์ หนึ่ง นะครับ ที่ สิบ โอห์มนะครับ ดังรูป C พบว่าร้อนร้อนมากเลยนะครับ ส่วนรูป B ความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์ม ก็ร้อนนะครับ แต่ว่าไม่ร้อนมาก ซึ่งก็จะร้อนน้อยกว่า อาร์ สาม นะครับ ที่เป็นรูป C นะครับ ส่วนที่ อาร์ หนึ่ง เค ก็ร้อนอยู่นะครับ แต่ว่าร้อนไม่มากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลการทดลองกันนะครับ จากการทดลองนะครับ เราพบว่า ความต้านทาน อาร์ หนึ่ง นะครับ ดังรูป A ก็คือความต้านทาน หนึ่ง เค โอห์ม ก็คือการทำงานปกติความต้านทานจะเกิดอุณหภูมิอยู่แล้วนะครับ ก็คือร้อนปกติไม่ร้อนร้อนไม่มากนะครับ ดังรูป B เมื่อเปลี่ยนจากความต้านทาน หนึ่ง เค โอห์ม ออกไปใส่ความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์ม แทนที่นะครับ ก็พบว่าความต้านทานร้อนมากขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับรูป A นะครับ ก็คือ หนึ่ง เค โอห์ม ความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์ม ก็จะร้อนมากกว่านะครับ เมื่อเราเปลี่ยนความต้านทานรูป B ออกนะครับ ใส่ความต้านทานรูป C ก็คือ สิบ โอห์ม เข้าไปแทนที่นะครับ เมื่อใช้นิ้วแตะสัมผัสพบว่าความต้านทานดังรูป C ร้อนมากนะครับ เมื่อใช้นิ้วแตะนะครับ ก็หมายความว่า กระแสที่มีความต้านทาน ค่าน้อยนะครับก็คือค่า อาร์ หนึ่ง นี้นะครับมีค่าน้อยดังรูป C ก็คือสามารถต้านการไหลของกระแสได้น้อยทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลผ่านมากนะครับจึงเกิดอุณหภูมิที่ความต้านทานนะครับ มาก ซึ่งก็จะแปรผัน ตามความต้านทานนะครับยิ่งความต้านทานน้อยก็จะเกิดกระแสไฟฟ้าไหลผ่านน้อยอ่าไหลผ่านมากนะครับ ยิ่งความต้านทานมากก็คือกระแสไฟฟ้าไหลผ่านน้อยอุณหภูมิก็น้อยนะครับวัตต์ก็น้อยตามไปด้วยนะครับแล้วเรามาดู การคำนวณกันนะครับ อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง ดังรูป A นะครับมีค่าความต้านทาน หนึ่ง เค โอห์มนะครับสูตรกฎของโอห์มนะครับก็คือ V เท่ากับ I คูณ R เมื่อ V เท่ากับ เก้า โวลต์นะครับก็คือแหล่งจ่ายไฟแบตเตอรี่นะครับ I นะครับก็คือสิ่งที่เราต้องการหาคือยังไม่ทราบนะครับความต้านทาน หนึ่ง เค โอห์มก็คือ หนึ่งพัน โอห์มนะครับ เราต้องการหา I นะครับ I คูณ หนึ่งพัน อยู่นะครับเราต้องการหา I ก็คือย้าย หนึ่งพัน มาหาร เก้า นะครับ เก้าตั้งหาร หนึ่งพัน กดเครื่องคิดเลขได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า แอมป์นะครับนี่คือกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับความต้านทาน อาร์ หนึ่ง ที่ หนึ่งพัน โอห์มนะครับ เมื่อเราคำนวณหา ค่าวัตต์ของวงจรนะครับ P เท่ากับ V คูณ I นะครับแทนค่า V ก็คือ เก้า โวลต์นะครับแบตเตอรี่ เก้า โวลต์ I ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า นะครับเมื่อกดเครื่องคิดเลขได้ P เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดหนึ่ง วัตต์นะครับจะพบว่าความต้านทานในวงจรที่เราทดลองนะครับก็คือครึ่งวัตต์นะครับ ก็ กระแสไฟฟ้านะครับแล้วก็ P นะครับสังเกต P นะครับ P คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดหนึ่ง ซึ่งความต้านทานในวงจรก็คือ ศูนย์จุดห้า วัตต์ ตรงนี้วัตต์น้อยนะครับก็คือกินไฟน้อยนะครับทำให้ความต้านทานเกิดอุณหภูมิแต่ไม่มากเกินค่าความต้านทานทนได้นะครับคือสามารถทำงานที่อุณหภูมิปกตินะครับ เมื่อเราเปลี่ยน อาร์ หนึ่ง เป็นดังรูป B นะครับเป็นความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์ม แทนค่า V เท่ากับ I คูณ R ตามกฎของโอห์มนะครับ ก็คือ V เท่ากับ เก้า โวลต์ R เท่ากับ หนึ่งร้อย โอห์มนะครับเราต้องการหา I ก็คือกระแสนะครับเอาหนึ่งร้อยไปหารเก้านะครับ ได้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า แอมป์ หาค่า P นะครับคือหาค่าวัตต์ P เท่ากับ V คูณ I V เท่ากับ เก้า โวลต์ I เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เท่ากับ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง พบว่าความต้านทาน อาร์ หนึ่ง ค่า หนึ่งร้อย โอห์ม นะครับเมื่อเทียบกับ หนึ่ง เค โอห์ม วัตต์จะมากขึ้นนะครับพบว่า ศูนย์จุดแปดหนึ่ง วัตต์ ซึ่งก็ ก็กินไฟมากกว่าอัตราทนกำลังของความต้านทานก็คือ ครึ่งวัตต์ก็คือ ศูนย์จุดห้า วัตต์นะครับถ้าเป็นเวลานานนะครับความต้านทานก็จะอาจจะเสียหายได้นะครับขาดได้ไหม้ได้นะครับ เห็นว่าจะกินไฟมากกว่า ตาม อาร์ หนึ่ง ดังรูป A นะครับเพราะว่า รูป A ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดหนึ่ง วัตต์นะครับแต่รูป B ศูนย์จุดแปดหนึ่ง วัตต์นะครับ เมื่อการทดลองขั้นที่สามนะครับเราเปลี่ยนความต้านทานนะครับ อาร์ หนึ่ง เป็นดังรูป C ก็คือเปลี่ยนจาก หนึ่งร้อย โอห์มมาเป็น สิบ โอห์ม แล้วก็แทนค่าสูตรกฎของโอห์ม V เท่ากับ I คูณ R V เท่ากับ เก้า โวลต์ I เราต้องการทราบนะครับ R ก็คือ สิบ โอห์ม แทนค่า I เท่ากับ เก้า ตั้งหารด้วย สิบ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้า แอมป์นะครับ หาค่ากำลังวัตต์ของวงจร P เท่ากับ V คูณ I แทนค่า P เท่ากับ V คือ เก้า โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ I คือ ศูนย์จุดเก้า แอมป์ เท่ากับ แปดจุดหนึ่ง วัตต์ พบว่ามีกำลังวัตต์สูงที่สุดเลยนะครับ เมื่อเทียบกับความต้านทานต่างๆ จะเห็นว่าความต้านทานดังรูปวงจรนะครับ ความต้านทานน้อยก็คือไม่มีความสามารถในการต้านการไหลของกระแสได้มากนะครับ ก็ทำให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านในวงจรมาก ความต้านทานก็จะร้อนมากกว่าใครนะครับ เมื่อลองดูในสูตรของการคำนวณแล้วจะพบว่า P P ก็จะมากที่สุดนะครับ ก็คือ แปดจุดหนึ่ง วัตต์ เมื่อเทียบกับความต้านทานค่าที่มากขึ้นนะครับ แล้วพบว่า I ก็คือกระแสก็จะมากตามไปด้วยนะครับ เมื่อวัตต์สูงนะครับ เมื่อเทียบกับความต้านทาน ความต้านทานในที่นี้ก็เปรียบเสมือนโหลดในวงจรนะครับ อย่างเช่นหลอดไฟฟ้า ถ้าวัตต์สูงนะครับ เตารีด แอร์นะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีวัตต์และกระแสสูงนะครับ ก็จะทำให้สิ้นเปลืองพลังงานทำให้กินไฟมากนะครับ เสียค่าไฟมากนั่นเองนะครับ เราจะพบว่า อาร์ หนึ่ง ค่า C นะครับ ดังดังรูป C นะครับ ก็คือ สิบ โอห์ม มีกระแสไหลผ่านมากนะครับ อาร์ หนึ่ง จึงร้อนนะครับ P ก็คือกำลังวัตต์จะมากกว่า R ทนได้นะครับ ซึ่งในวงจร R ที่เราทดลองก็คือครึ่งวัตต์หรือ ศูนย์จุดห้า วัตต์นะครับ พบว่าเมื่อคำนวณนะครับ จะพบว่าวัตต์สูงถึง แปดจุดหนึ่ง วัตต์ ซึ่งมากกว่าความต้านทานที่ทนได้ก็คือครึ่งวัตต์หรือ ศูนย์จุดห้า วัตต์ เป็นเวลานานๆ สังเกตในเวลาทดลองนะครับ ใช้นิ้วสัมผัสที่ความต้านทาน อาร์ หนึ่ง จะพบว่าร้อนมากเลยนะครับ ถ้าไปนานๆ R อาจจะพังได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้นะครับนะครับ เราสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการคำนวณหาค่ากำลังไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก รบกวนสมาชิกให้กำลังใจ channel แก่ channel ของเรานะครับ กดติดตาม Subscribe กระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ